สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ เก้า ข้อ สิบถึงสิบแปด นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าอานาเนียชีวิตที่ยอมเชื่อฟังเมื่อท่านเปาโลได้เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าและท่านตาบอดพระเจ้าได้ส่งอานาเนียนะครับมาเพื่อจะดูแลท่านขณะเดียวกันท่านอานาเนียก็เชื่อฟังพระเจ้าจริงๆครับเรามาดูด้วยกันในพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับว่าในเมืองดามัสกัสมีศิษย์คนหนึ่งชื่ออานาเนียองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับผู้นั้นโดยนิมิตว่าอานาเนียเอ๋ยอานาเนียจึงทูลตอบว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นไปที่ถนนที่เรียกว่าถนนตรงถามหาชายคนหนึ่งชื่อซาโลชาวเมืองทาร์ซัสอยู่ในตึกของยูดาสเพราะดูเถิดเขากำลังอธิษฐานอยู่และเขาได้เห็นคนหนึ่งชื่ออานาเนียเข้ามาวางมือบนเขาเพื่อเขาจะได้เห็นได้อีกอานาเนียทูลตอบว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ได้ยินหลายคนพูดถึงคนนั้นว่าเขาได้ทำร้ายวิสุทธิชนของพระองค์ในเยรูซาเล็มมากในที่นี้เขาได้อำนาจจากผู้มหาปุโรหิตได้ผูกมัดคนทั้งปวงที่จะอธิษฐานออกพระนามของพระองค์ฝ่ายพระเจ้าจึงตรัสกับท่านว่าจงไปเถิดเพราะว่าคนนั้นเป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้สำหรับนำนามของเราไปยังประชาชาติกษัตริย์และพวกอิสราเอลเพราะว่าเราจะสำแดงให้เขาเห็นว่าเขาจะต้องทนทุกข์ลำบากมากเท่าใดเพราะนามของเราแล้วอานาเนียก็ไปและเข้าไปในตึกวางมือบนซาโลกล่าวว่าพี่ซาโลเอ๋ยองค์ผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูได้ทรงปรากฏแก่ท่านกลางทางที่ท่านมานั้นได้ทรงใช้ข้าพเจ้าเพื่อจะมาให้ท่านเห็นได้อีกเพื่อท่านจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มบริบูรณ์พระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับเราจะสังเกตมีอยู่สามอย่างด้วยกันที่อานาเนียมีชีวิตที่ยอมเชื่อฟังประการที่หนึ่งครับเขาเชื่อฟังอยู่เสมอเรารู้ได้ยังไงครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าตรัสกับอานาเนียและอานาเนียตอบว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระเจ้าข้าคล้ายๆกับอิสยาห์ครับคนที่ฟังเสียงพระเจ้าอยู่เสมอจะพร้อมที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์เราเองต้องพร้อมที่จะฟังครับพระเจ้าต้องการให้เราฟังเสียงของพระองค์พระเจ้าสามารถตรัสกับเราผ่านเหตุการณ์ต่างๆผ่านพระวจนะผ่านคำเทศนาผ่านเสียงในจิตใจผ่านนิมิตความฝันผ่านคำเตือนของพี่น้องคริสเตียนคำของคนทั่วไปและพระเจ้าต้องการให้เรานั้นมีหูผึ่งเพื่อจะรับปัญญาของพระเจ้าและพระองค์ตรัสรายละเอียดกับท่านอานาเนียนะครับพระองค์ได้ทรงตรัสกับท่านว่าให้ไปที่ถนนตรงถามหาชายคนหนึ่งชื่อว่าซาโลเป็นคนเมืองทาร์ซัสอยู่ในตึกยูดาสกำลังอธิษฐานอยู่พระองค์ได้เล่ารายละเอียดให้กับเขาฟัง ให้เขาได้เรียนรู้จากการว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยผิดพลาดพระองค์ทรงฟังอยู่เสมออันที่สองครับเขาเชื่อฟังแม้ว่าจะดูเหมือนลำบากใจอานาเนียรู้ดีว่าเปาโลเคยข่มเหงคริสเตียนดังนั้นเองท่านลำบากใจครับที่จะไปแต่ว่าท่านก็บอกกับพระเจ้าบอกว่าในข้อ สิบสาม สิบสี่ เปาโลเป็นคนข่มเหงคนอื่นแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือท่านก็ยังเชื่อฟังท่านมีเหตุผลของท่านในข้อ สิบสาม สิบสี่ พระเจ้ามีเหตุผลของพระองค์ในข้อ สิบห้า สิบหก เหตุผลของท่านก็ไม่สามารถจะไปลบล้างเหตุผลของพระเจ้าแน่นอนครับพระคัมภีร์โยบบทที่ ยี่สิบสามข้อสิบสอง บอกว่าข้าพระองค์ไม่ได้พรากไปจากพระโอษฐ์ของพระองค์เนื่องจากว่าข้าพระองค์ตีราคาพระวจนะของพระองค์สูงกว่าเจตนาของข้าพระองค์เองนั่นหมายความว่าบางครั้งเราอาจจะเชื่อฟังพระองค์เจ้าเราอาจจะมีเหตุผลของเราแต่พระเจ้ามีเหตุผลที่ดีกว่าอย่าไปลำบากใจเลยนะครับที่จะเชื่อฟังพระองค์ประการที่สามครับเชื่อฟังโดยไม่มีข้อแม้ในข้อสิบเจ็ดนะครับท่านก็ไปแล้วก็วางมือบนซาโลแล้วคำพูดของท่านนะครับบอกว่าพี่ซาโลเอ๋ยคำว่าพี่ซาโลเนี่ยนะครับในภาษาเดิมชื่อว่าอาเดลฟอร์สอาเดลฟอร์สเนี่ยนะครับหมายถึงการนับถือเป็นพี่น้องดังนั้นเองเนี่ยนะครับเมื่อไปถึง แทนที่จะทำแบบเสียไม่ได้ท่านก็ให้กำลังใจและอธิษฐานเผื่อด้วยความจริงใจเชื่อฟังโดยไม่มีข้อแม้ของท่านท่านทำด้วยความสุภาพผลที่เกิดขึ้นครับท่านเห็นอะไรครับการรักษามีเกล็ดที่ตกมาจากตาเปาโลและเปาโลได้ลุกขึ้นรับบัพติศมาและผลที่ตามมาถ้าเรามีการจะอ่านในข้อต่อๆไปเราจะตื่นเต้นครับเปาโลได้ลุกขึ้นรับใช้พระเจ้าเราจะสังเกตว่าชีวิตอานาเนียยอมเชื่อฟังนั้นการเชื่อฟังส่งผลกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมายขอเราเชื่อฟังเสมอเชื่อฟังแม้จะดูเหมือนลำบากใจ ขอเชื่อฟังโดยไม่มีข้อแม้และทำตามด้วยจิตใจที่อ่อนสุภาพกับพระเจ้าพระเจ้าพรครับ